แอฟทักษอรโผล่เซอร์ไพรส์หนุ่มหล่อเอิร์ทพิรพัฒน์กลางรายการตีท้ายครัวเหตุฝ่ายชายปลื้มหนักมาก ล่าสุดในรายการตีท้ายครัวขอไปเปิดบ้านหนุ่มน่าเอ็นดูอย่างเอิร์ทพิรพัฒน์ที่วันนี้มาคนเดียวไม่มีคู่จิ้นอย่างมิกสหภาพตีแพ็คคู่เหมือนทุกครั้งค่ะแต่รับประกันความพิเศษเพราะเป็นการเปิดบ้านเปิดมุมพิเศษถึงห้องนอนของหนุ่มเอิร์ทเป็นครั้งแรกค่ะเริ่มตั้งแต่มุมความเป็นหนุ่มที่เรียบง่ายบ้านหลังแรกในชีวิตก็ขอเป็นหลังที่พอเหมาะอยู่ได้อยู่สบายและความพิเศษสุดเซอร์ไพรส์ในเทปนี้ก็คือสาวที่แอบปลื้มมาโดยตลอดนั่นก็คือแอฟทักษอรที่เคยร่วมงานเป็นพี่น้องกันมาแล้วในซีรีส์เรื่องหารักด้วยใจเธอซึ่งสาวแอฟก็ได้โผล่มาจ้าเอ๋กลางรายการทำเอาหนุ่มเอิร์ทปล่อยเหวอเลยทีเดียวค่ะซึ่งเขาก็ไม่คิดว่าพี่แอฟจะมาบุกถึงบ้านแถมมีของน่ารักน่ารักมาฝากน้องแมวตัวโปรดของหนุ่มเอิร์ทซะด้วยและยังเซอร์ไพรส์ยกกำลังสองกับแก๊งเพื่อนซี้อย่างก๊อตจิน้ำตาลและนีโอค่ะสำหรับ FC ของหนุ่มเอิร์ทติดตามชมได้ในรายการตีท้ายครัวโดยทางด้านเพจของตีท้ายครัวค่ะได้โพสต์คลิปและบอกว่าตีท้ายครัวเอิร์ทพิรพัฒน์พร้อมแก๊งเพื่อนซี้เซอร์ไพรส์สวยที่แอบปลื้มอาทิตย์นี้ 14:15 น.ทางช่อง 3 อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ